สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4M Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ใน EP ที่ 100 สำหรับ Ragnarok Origin นะครับ และในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาไปดูว่า Guild War นะฮะถ้าหากว่าเราได้บ้านแล้วนะครับ เราจะมีใต้บ้านเป็นแบบไหน ใต้บ้านมีอะไรบ้างนะครับ น่าสนใจแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเลย ฝากกดไลค์สัก 100 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko ช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko ช็อปหรือ add ไลน์ Junebiko
วิธีการเข้า dungeon นะครับเราสามารถมาที่ในกิลด์ได้เลย แล้วก็คุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ NPC เนี่ยจะอยู่ในห้องทางด้านซ้ายของกิลด์นะครับมันจะมี Royal Treasure Room ซึ่งจะไปรับของประจำวันได้ จะเป็นกล่องสำหรับ สมาชิกทั่วไปนะครับผมแล้วก็สมาชิกที่มียศนะครับซึ่งมันจะมี 2 กล่องนะครับอ่ะก็จะมีกล่องเล็กนะครับผมแล้วก็กล่องใหญ่นะครับกล่องใหญ่จะเป็น Lucky Box นะฮะกล่องเล็กเป็น Treasure Box นะครับผมอันนี้ผมกดรับไปแล้วนะครับก็ได้รับเป็นมีอีเดนนะครับผม guild token นะครับแล้วก็เศษหิน Guild War แล้วก็แต้มกิลนะครับประมาณนี้กล่องใหญ่ไม่ทราบนะครับโอเคเดี๋ยวกลับไปดู dungeon guild กันเลย โอเคครับ guild dungeon เนี่ยนะครับในดันเนี่ยมันก็จะมีทั้งมินิแล้วก็ MVP ที่แยกออกมาจาก map ข้างนอกนะครับผมซึ่งใน dungeon เนี่ยจะมีคนที่ได้บ้านเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเข้าไป ตีได้นะครับผมซึ่ง dungeon เนี่ยมันจะแยกกิลกันนะครับไม่เหมือน RX ที่ใครที่ได้บ้านใช่ไหมก็สามารถเข้าไปแย่งบอสกันได้อีกใช่ไหมแต่อันนี้คือมันแยกเลยนะครับกิลใครกิลมันนะแล้วก็เราสามารถสุ่ม monster ได้ แต่ว่าถ้าหากว่า monster ที่อยู่ในวันนั้นเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับแต่ถ้าวันต่อมานะครับเป็น monster อะไรเนี่ยเราสามารถกด refresh ได้นั่นเองนะครับอย่าง monster ตอนนี้เนี่ยมันเป็นไกเอิร์ธสเต็มเวิร์มเรดใช่ไหมครับผมแล้วก็ดิวิลูชิต่อมาเนี่ยจะเป็น Nightmare นะครับผมดิวิลูชิอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เราสามารถกด re ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าจะ re ได้ก็ต่อเมื่อเป็นหัวหน้ากิลด์แล้วก็เป็น sub guild นั่นเองนะครับก็จะมีให้เรา re ด้วย แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะครับกีเอิร์ธไกเอิร์ธอะไรก็แล้วแต่นะครับจำได้ใช่ไหมครับว่าเลเวลมันน้อยมากๆแต่ว่าใน dungeon นะครับของกิลเนี่ยเลเวลของไกเอิร์ธเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยรวมถึงสเต็มเวิร์มเลดนะครับรีวิลูชิอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวก monster เนี่ยเลเวลของมันเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมานะฮะอย่างสมมุติว่าถ้าหากว่ามีคนเหมืองคนเหมืองก็สามารถเป็นเลเวล80 ได้ด้วยนะก็จะเพิ่มพวก EXP rate loot rate ได้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปทัวร์ใน dungeon guild กันเลยนะครับใน dungeon guild เนี่ยมันก็จะเหมือนกับ Giffen dungeon นั่นเองนะครับผมแต่ว่า monster ที่อยู่เนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับผมก็เราสามารถเข้ามาเก็บเลเวลมาฟาร์มการ์ดในนี้ได้เลยนะครับ สำหรับบางคนที่ ไม่มีที่ฟาร์มนะครับหรืออยากจะ มาหาการ์ดนะครับผมหรือว่ามาตีบอสนะครับ ซึ่งช่วงเวลาบอสเกิดอะไรเงี้ยเราก็ จดกันไว้ด้วยนะครับจำกันไว้ด้วยแล้วก็ชวนคนทั้งกิลเนี่ยมาตีนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปแย่งของกับคนข้างนอกนั่นเองนะครับก็สามารถวางคิวกันได้เนาะเฮ้ยคิวนี้เป็นของตี้นี้ตี้นี้ได้บอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับคนที่ได้บ้านกิลนะฮะก็ประมาณนี้นะครับพามาทัวร์ให้ดูนะครับ มีอยู่ชั้นเดียวนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอา monster ตัวไหนมาเนาะแต่ส่วนมากเขาก็เอาเป็นพวกคนเหมืองมานะครับเอามาไว้ในนี้เพื่อแบบฟาร์มเหมืองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมืองมันเลเวลสูงนะครับ drop rate มันก็เพิ่มขึ้นมีโอกาสได้การ์ดเพิ่มขึ้นนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้พามาทัวร์กิล dungeon ก็ประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าชอบยังไงกดไลค์นะครับผมกดคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะแล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ